สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะวันนี้น้องฟ้ามีห้องสวยมากเลยค่ะมาฝากทุกคนกันค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำของคอนโดลุมพินีทาวน์นะคะทุกคนค่ะคอนโดนี้อยู่ในใกล้ในส่วนของห้างนะคะเซ็นทรัลรามอินทราที่สุดเลยนะคะเดินไปได้เลยค่ะอยู่ ติดกับถนนใหญ่นะคะทุกคนค่ะคือเข้ามาภายในโครงการได้เลยนะคะนี่เครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ครบครันแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่นอนนะคะทุกคนค่ะที่นอนแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีชุดโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วยนะภายในห้องมีแอร์ให้ด้วยค่ะมีผ้าม่านให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะและนะคะมีในส่วนของตรงนี้ค่ะเคาน์เตอร์ครัวนะคะมีตู้เย็นให้เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ทีวีค่ะโอ้โหชุดโต๊ะทำงานเราก็มีให้เรียบร้อยนะคะโซฟามีให้ค่ะทุกคนค่ะมีให้เหมือนกันแล้วก็มีในส่วนของนี่ค่ะชั้นวางของอเนกประสงค์ค่ะแล้วก็มีในส่วนของตู้เสื้อผ้าพร้อมกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนค่ะดูดูโอ้โห บอกเลยว่าใครคะที่เช่าห้องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะแล้วก็ห้องน้ำอยู่มุมนี้นะคะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะกระจกนะคะห้องน้ำก็กว้างใหญ่ค่ะและบริเวณภายในห้องห้องนอนนะคะก็กว้างไม่แพ้กันเลยนะคะทุกคนค่ะและนะคะห้องนี้มีระเบียงด้วยนะคะทุกคน นี่ให้ดูนะคะระเบียงสวยมากค่ะทุกคนค่ะให้เช่าในราคาพิเศษแน่นอนค่ะใครสนใจรีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะคะวันนี้น้องฟ้าไปก่อนค่ะฝากติดตามไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ